ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องเช้าวันที่สิบเจ็ดครับ ครับบ่าวโตหอมไอดินครับพี่น้องคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
พากันมาเลาะดงเลาะเซ่ครับ
<laughs> ครับ
เมืองน้ำนะครับพี่น้องมือนี้ว่ามัน
ครับวันนี้มาลองเบิงหมู่บ้านมาเบิงหาดทรายโอ้ยงามงามครับพี่น้อง
ปลาหักกล้วยบ่
ครับ ว่าสิมาลองเบิงจกเบิงปลาหากล้วยจักสิได้บ่ได้ครับบอนจักครับ ครับเที่ยแรกครับในปีนี้ ว้ายให้ที่มาจก <laughs> คือมาจกกับบนขี่ผู้ลองบนนี้ <laughs> ได้อื่นแล้ว <laughs> ครับน้ำพักกระรดครับพี่น้องหมดละ ครับบริเวณหมองเก่าครับที่มา หาเบิงจิโปมหมู่บ้าน ครับมาเบิงเห็น อันนี้เพิ่นหลายครับเห็นทรายเพิ่นโอ้ยครับหาทรายงามงาม ครับมาครับ ตามมาเบิงน้ำบาวว่าสิมันบ่บ่นี่ ครับมา บาวโตพอไปหินมา ลองเบิงเทียแหละครับพี่น้องจักสิมีบ่มี
ว้าว
มีบ่ครับ
หมานตัวหนึ่งแล้วครับ หมานหนึ่งตัว ได้บ่ว่าตัว
ครับบอนใด ครับเอาโซ่เซ่ในพื้นเมืองแน่
ตัวน้อยๆนึงครับตัวนี้
ไม่ก็เอาครับมาแต่ไหน
ความเข็มนี่
นี่ตัวเดียวเท่านั้นมันสู้บ่เห็นนี่ ว้าเย็นสบายหอมชื่นใจ คือว่าเห็นหยัง
นี่ตัวเดียวเนี่ยบ่
<laughs> โอ้
นี่เข้ามาลักจกเหรอบ่พี่น้องเฮ้ย ต่างมาเหรียญน้ำครับ ใช่ก็ดีเนาะ
ใช่ดีครับ มอนเห็นเลยครับพี่น้อง
ใช่ดีดีเลย
ดีครับ <laughs> คือมอนเห็น <laughs> ดีได้ใส่ว่ามีป่าบ่ ไม่เห็นพ่อตก
บ่เห็น
เห็นบ่ อ้าวคือไปหุ่นแล้วเนี่ย
เอ้า
<laughs> เฮ้ยมันหัวอย่างเลยครับพี่น้อง
ใช่ดีดี
ใช่ดีครับ
ไม่ใช่ขนาดนี้แม่บ้า
เอาเอาของลอยมาไว้ดีๆครับ <laughs> เดี๋ยวว่าใส่ยังดอกเด้อ
โอ้
ห่ออยู่ไว้อยู่
เออ
โอ้ยโอ้ยว่าแมนแมน โอ้
แม่นอยู่บ่
หืมไม่ไม่
ห่วย
<laughs>
แม่ใส่ไง บ่มีบ่
บัว
ห่วย หลายบาทอะดิแต่หันมีร่องโบกๆเบียกๆอยู่เด้
มกราเทียนเนาะ น่าที่มีจักโตเวียนดีใจเฮ็ดแต่เดียวก็ดิ ฮึ
ขอปลาหน่อยเด้อยาเอ้ย แต่คือมีหอยคนจกอยู่
ว้า
มีหอยคนจกอยู่เด้หำ
มีอยู่ครับ
นี่
มาสิให้มาจกอยู่บ่
นี่ หอยคนคดเป็นโบกเป็นโบก
แม่นบ่ คือมีแต่หอยเน่า บ่เห็นฮอดตัวปลากันดิ
ได้ โอ้พ่อจักตัว
บ่มีหอยบ่มีหอยงุ่มบ่ หอย
หางูหอยจูบ
อ่ะ
หางูหอยจูบ
เห็นแต่หอยพี่น้อง
ทางพระราชบ่
หอยเล็บหมา ครับ
โอ้ย
<laughs> ก็มีบ่ นี่
โอ้คุณยอมครับ ยอมครับ
งามแล้วเราก็บ่มี
ปกติมันได้ได้ปาน
เพราะว่าเลย บ่มี ไป ไปเบิ่งหม่องใหม่ครับบ่ เปลี่ยนหมองไปเบิ่งอีกแค่หมองเนาะ คุณครับว่ามันแขได้น่ะ เฮ้ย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  ครับสถานที่นี่โอ้ยเล่นน้ำมวนนี่พี่น้องสองยามแรงนี่ ครับเพิ่นงามครับ
เล่นพอดีเลยนี่
อะไรครับ
ตั้งพวกเล่นพอดี ร่างไร
ครับบาโตก็ไปดินนาที ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง มึงครับไป ครับมองหินเพิ่น หินเพิ่นงามครับเป็น สมกับสื่อเพิ่น ครับ ที่บ้านเพิ่นเอิ้นวังหินแดงครับพี่น้อง ครับเป็นตามาพักแรมครับพี่น้อง ช่วงหน้าแล้ง เอาหาเอาเต็นท์แล้วยังครับ หาแนวอยากแนวกิน ครับมาเฮ็ด กินอยู่แถวนี้โอ้ยม่วนครับพี่น้อง พักแรมพักหยัง ครับปะ เดี๋ยวบ่าวโตก็ไปดินที่ยับยังใหญ่ขึ้นไปอีกแค่หมองครับ ครับไม่อีกหมองนึงครับพี่น้อง โอ้ยครับ หลังจากไปจกปลาหากล้วยไปได้ <laughs> บ่าวโตหอมไปดินครับ ครับไปได้สะดุ้งมาบ้านี้ ที่ <laughs> เป็นจังไดล่ะน้ำใสติงลิง ครับ ไอ้ดินกำลังที่ทำการแสดง ครับวันนี้เอาสะดุ้งมาเดียวครับพี่น้อง ครับ สีลองยกเบิ่งว่าสีมานบ่น้ำคือใสติงลิงเถอะเนาะ
ปลาเด็ดปลาให้หมกครับ
ครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสีมานบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งดินทำการแสดงสิเป็นยังไง
ขอปูขอปลาเนี่ยเด้อปูญาตายายเอ้ย
โอ้โหโอ้โห ว่าตัวกำลังสีแลนในเบิ่งพี่น้อง
ใช้เนี่ยตักกันว่าตัว
ยมผมนี่ครับ อ่ะโจกกระรถ
ใช่เลย
นี่ครับ
เออ
ก็จะได้ตักยังบลกาบ่ะ
ใช่แล้ว ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ไม่ร้องก็ไม่รู้
เอา ครับบอก โอ้ย
โอ้ย
มันเป็นยังได้ โอ้ยอีแม่เอ้ยครับ
สังเกตสังเกตได้เหมือนนี่
เฮ้ย ไปหาหยังกะ
มื้อนี้คือเป็นส่งพี่
มันสามอย่างกับบ่มื้อนี้ โอ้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 
โอ้ย ปลาซิวหน่อยตัวหนึ่ง
เอา
โอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยเบิดแล้วบ่ปลาเด้
ยายท้องเจ้าสิได้กินตัวเดียวนี่ล่ะเบิ่งส่ง โดดลงไหมโดดไหมโดดไหม โอ้
ปลาขาว
ยบ่มีหยังมาโดดได้อยู่บ่ครับ
ปลาขาวสองตัว
โอ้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  เอาไข่ตัวไข่จังซี่ เก็บหอมรอมริบ
<laughs> ปลาขาวหน่อยสองตัวพี่น้อง
ครับ ยายท้องสิได้หมกอยู่บ่จัก
โอ้ยมึงนี่
งามมื้อเนาะ
อืม จะกินดิบเถอะล่ะ
เออ ขี้เกียจแต่อยู่ในท้องก็บ่ไหลแล้วบ่
<laughs>
เบิ่งคักแล้วคือสิได้ขึ้นสวรรค์นำพระเจ้าอีดอก
โอ้
โอ้ไปยัง
ปลาถังแง่งปลากระป๋องครับ
ไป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 
ปลาซิว
เออ ใครอยู่นี่เนาะ อืม บ้า แต่ว่าเฮ็ดบาปบ่ลง
ปลาขะแง่งครับ
ป๊าดงาม
เอาหมดเลย
เฮ้ยเอาเลยครับ โอ้ยอีหยังคือเหี้ยเหรอ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยทิมบ่ทิมมาทิมตัวใหญ่โอ้ปลายังปลายังบ่อนมา เฮ้ยดิน โดดไปโดดไปโดดไป
เอ้ยปากกาหน่อยพี่น้อง
เอาเอาก่อน พี่เมียมาอีหยังก็เอาไปก่อน ช่วงนี้
ปากกาครับ
จังว่ากันอนาคตข้างหน้า <laughs> สิกินก็สิปล่อยมา
โอ้
โอ้
ปลาซิวขาวกับปลาขาว
ว้าพี่น้อง
โอ้ปลาซิวขาวมาตัวใหญ่แต่ว่าตัวโอ้พี่ตัวนี้
ไข่อยู่ได้เนาะ เป็นแนวยายท้องเหรอพ่อจ๊ะ
อ่า ได้กินแล้วได้กินแล้ว
ครับไปตัวงามพี่น้อง
ปลาแปบ
มาจังครับ
ปลาแปบเอาอยู่ ปลาแปบ
ตัวจังไดปลาเปียกปลาปลา
นี่เหลี่ยมๆนี่
โอ้คือปลาทูบ่
เอาเบิดครับทุกปลา
ว้า บ่เอากระสวดสลูคันท้อแล้วมื้อนี้
นี่ละ
นี่
โดดบึ้ม
<coughs> ขับของ
ขับของ
ขับของก็แซ่บเด้อ ขับกันได้หลายๆเนาะ
ถ้าบ่เขาเป็นหมู่ยังไงเนาะ
ว้าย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 
อ่า
ปาด
ปลาขาวปลาขาวปลาขาวครับ สองตัวครับ ขาวบักเหนียว
อ๋อ ครับ
ปลาที่เขาเจ้าเฮ็ดสมนั่นนะ
งามเนาะ
แม่น ปลาขาวบักเหนียว ไปหมก ไปแม่บ่าวโตหมก
อุ้ยอุ้ยว้าย้ว้าย
โอ ปลาซิ่วขางไร่กับปลา
อ๋อ
ปลาปลา คุยล่ามครับ
ตัวงามเนาะ งามแฮง
มือนั้นไหนเป็นฝูงหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาครับ
ฝูงมือก็บ่ได้ลงมา
อือบ่ใส่ก็ได้ดอก เฮามันดำอยู่แล้ว
มีบ่ โอ้อยู่บนน่ะ
ครับเฮาดำอยู่แล้วเฮาบ่ใส่ก็ได้ดอกถุงมือ ว้ายว้ายโอ้ยพี่น้อง้
โอ
ปาดเขาล่ะ
ปลาซิ่วขางไร่ครับมีแต่ตัวไข่ๆครับคุณน่ะ
อุ้ยคือว่าสิบ่ได้เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่
พ่อปูเพิ่นให้พ่อปูเพิ่นให้
ครับ
ปูย่าเพิ่นให้แต่แม่เพียเพิ่นให้คุณน่ะ ปลาซิ่วขางไร่
ล่ะ อ๋องามครับ
งามเนาะ
ครับ
ไปอู้ไปอู้ อู้แสบมันที่นี่
ครับ
อ่า
น่ะ
ปลาขาวหนึ่งตัวครับ
ไหนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจะน้อยกว่าพ่อมกเด้ งามครับ
เอาพวกบูงในห้องไผ่นะ
ครับ
ยังจริง
โอ
จริง้
ยโอ้ยโอ้ย ปลายังไงดิน
ปลาซิวขาว
ขาวงามเนาะ อ่า
ซิวขาวตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งคือสอง
ตัวหนึ่ง
ไปมางามโอ้ยครับพี่น้องงามครับ เป็นดอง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 สดสด
ไหนเป็นสักสิบเนาะบาทละสิบละสิบเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว มันบ่เป็นคือคำเว้าที่ล่ะ
เป็นเป็นหมก เอาไว้บ่มีเนาะ
คันหัวลมอวยขึ้นว่าสิหลายกว่าเนาะ
แม่นแม่นลมมันมันบ่มีลม
โอ้ยโอ้ยพี่น้องนะ
พี่น้อง
ว่าวันสุดความละ ปลายังในดิน
ปลาคุยล่ามปลาซิ่วขางไล่ครับ
ครับมา โอ้ยครับ
งามอยู่
โอ้ยงามเนาะ
อืมโอ้ ตัวนี่
ครับโอ้ยได้จังสีไข่เด้ <laughs> ครับ อยากให้อีพ่ออีแม่เบิ่งครับบรรยากาศโอ้ยได้เยอะสิบบาทใครเนาะซ้ำเนาะ พอได้หมกได้แค่สิบบาทก็ดี
เป็นมกมาแล้ว
<laughs> โอ้ยยังโดดออกโอ้
อ้าวโอ้
ย
ย
โอ้ย
โอ้ยกุหลาม
โอ้ยโดดออกมาคันพี่น้อง ฮาด ไอ้ดินยกซ่าแน่บอกมัน
ศึกษา
โอ้ยสีได้ดีเนาะ
ปลาคุยลาม
งามครับ
มามาป่ามามาป่า
ตัดเอาเดี๋ยวออกดีๆเนี่ย เฮ้ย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 
โอ้ย
อหย่างโอ้ยคือบ่เต้นมากันคือบ่ บ่ต้องไปใส่มันไหม <laughs> ยกสะดุ้งเล่น
ไม่ต้องสะดวกให้นะ ไอ้เนี่ยตัว
โอ้ยอะไร
เอียงจริงๆเอียงจริง
โอ้ยวายปากกา
ๆหมอสั่งเหยียบครับหมอสั่งเหยียบ
ปลาจังครับ
ปากกา
เป็นคนละอย่างบ่
หมอช้างเหยียบภาษาปากกลางเลย
โอ้ยเป็นยังคือเหยียบสร้าง
มันปีเนี่ย
โอ้ย แมนควมครับพี่น้อง
มาแต่อีโฟงมันนี่บ่ ตัวใหญ่มันเข้ามาโทษฝ่ามือนี่แถวนี้ มีขอนอยู่ข้างในนะ อ้าวก็สิลบแหย่ลบยังแถวนี้บ่จ๊ะ
เออครับเจียวมือนี่แหละ
เพราะว่าน้ำมันก็ไหลท่วมมันหนีอยู่นะเห็นบ่มันหย่อนลง
เฮ้ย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 โดดไป เออว้าวพี่น้อง
ปาด
ป๊าด
พี่น้องครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้ย
มาโผดมาโผด
ข้าที่ได้บินมาคือนกเจ้า คำที่ผู้เฒ่าเว้ามาเป็นตะมกแสบแท้นอ
สุดยอดอันนี้
ครับ ป๊าดไม่ดินเนาะ
อืม
หลา
นะ
หลาบ่คือผาเมตรได้ฮะ
เออ โอ้ยพี่น้องครับ นะครับ
ครับงามครับ อุ้ย
มั่วๆบ่ใส่แนวเหยียบแนวกันสั่น
บ่ได้ครับ ใช้ดีเป็นอย่างนี้
ปลาก็งามบ่ ใส่สักสิบบาทบ่
<laughs>
น้ำมันวนมันนี่นะ
เอ๊ะ นี่แหละพาราเขาว่าเป็นที <laughs> เอายิก
มันเวียนเข้ามานี่มันสิเข้ามานี่บ่จักหา
เฮ้ยโดดปะ เฮ้ยโอ้ พี่น้องเบา
ตึงตึงตึง โอ้โหโอ้โห มาแล้วครับพี่น้อง
ครับ มา
ให้ตัวบันไดด้วยนะ
ว่ายงามดิ
เนาะ
ครับ ใต้ดินเนาะงามครับเนาะ
งามอยู่ครับเดี๋ยวมกเดี๋ยวมกเดี๋ยวมก
ว้าย ครับ
อยู่นี่มันก็จำหนึ่งนะ
โอ้ยมานี่ละมืออื่น
ไหนบ่ได้ก็อยู่นี่แหละ ได้นี่บอกคือว่า โอ้
โอ้ยปากกาใหญ่บ่
โอ้ ปากกาใหญ่ อืม
ก็อากา อู้มาตัวใหญ่ครับงามครับ
ปลาหมอข้างเหยียบ มันปลาหมอข้างดำนี่พี่น้อง
มันข้างดำบ่
ข้างดำมันคือบ่บานเฮาเนี่ย
หลายๆเนาะ
เออดับเกียร์โหลดแหละ
สนุกใส่ปิ่งมากินกับตำบักถั่วบางนี้
เฮ็ดปลาแดกแล้วพี่น้อง
บ่มีมาดอกแล้วหลายๆ
อืม ไปข้างดำอยู่หมองอื่น มาเนี่ยเป็นอย่างน้ำเสียน ตึกเอาแบบคักๆเบิ่ง
ที่บ่ดับบ่ดับแนวแล้วบ่ห่อน
พอกินเบิดได้บานเฮาน่ะ
หัว ครับนี่ละยัก
ยักษ์ขโมยขี้คัก อะไรที่เขาเจ้าบ่กินเฮากินให้เรียบ
ใช่แล้วผมโอ้ย บ่มีข้างดำข้างเดิมบ่บัดนี้ ไปพี่น้อง ตามมาเรื่อยๆครับ ไปแค่ใดไอ้ดินแม่นบอก นี่หัวหัวปลาเสียส่งบ่ยังไม่หัว
ปลาสุกทงปลาสุก
โอ้ปลายังก็ทำ
ปลาสุกทงลุดลุดลุด
สุดบ่ ครับ โอ้ยไหนวะตัวหนึ่งคน เขาคนจะเขาหลอดพื้นครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามนี่ หากล้วยพอเห็นมาเลยเนาะ
สุกทง
ภาษาอื่นเอื่นไปอย่างไร
ปลาสุกทง
ปลาสุกทง
สุกทง
แหลมแหลม ก้อยบ่คือเอาลาบบ่
ปิ้ง
นั่งคนคือว่าลาบเสียบ ลาบคือลาบเหนียวนี่ กิน แนวแต่ละหม่องคนกินบ่คือกันเนาะเนาะ
ครับ
แต่ละพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันอีกปลาอันใดก็ดี คำที่ปม เขาเจ้าลงมาลางบ้านก็เอิ้นจิ้งหรีดว่าซั่น ภาคเหนือบนเอิ้นกิ่งโปมบ่
พี่โก
เอ
โอ
อ้
พี่น้อง
พี่น้อง
ปาด
อีหยังบาดนี้
มาแต่ใส่ละบ่ฮะนี่
โอ้โอ้ยบาเด้อขวัญเอ้ยขวัญตะโปขวัญหยังก่อ
ปา ด มาโอ้ขนหัวขนหางขน อะไรอะไรก็มาอยู่
มาโฮมมาตุ่มเด้อ
เอ อ
มาลุ่มมาตุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
ปลากลุ่มใหญ่
ครับ ปาดงาม
เอ้ยปลากลุ่มนี่พี่น้องเนี่ย ปลากลุ่มล้วนๆ
งามพังน้อยดินเนาะ โอ้ยมาที่เมืองง่ายแล้วมาที่เมืองง่ายมาได้ดอก
ปลากลุ่มใหญ่
หืม บ่ใครอันนั้นออกเลยครับ <laughs> สิบ่ลงง่ายกว่ากันบ่ อ่ามาเด้อขวัญเอ้ย ในมกแท้ละ <laughs> กันนะขวัญเอ้ยอีกบ่ มาเลยขวัญเอ้ย เอ้า โอ
อ้าว้
ยมาตัวใหญ่ดิ
อุ้ยปลาซิวขางไล่ตัวนี้
โอ้ ย ตัวใหญ่ครับน้อง
ใหญ่คัก
อ๋อ
มาเป็นกลุ่มมึงเด้บาทละเกิงหมอ
<coughs>
ว่าไง ใหญ่กับใหญ่ผู้ลูกของงานพี่น้อง
งามครับโอ้ย
ซิวขางไล่ครับ
โดนๆกันจังมาพอ
ปกติปลาปลามาเลี้ยงมันเป็นเออ
ปลากะหิวเข่าไว้จ้ะ เมื่อย ครับพี่น้อง คอยอวยหาไปเลยครับท่านน้อยก็หาอะไร พร้อมเลยครับ บ่ได้ไว้จักผู้ละมกหน่อยๆเข้มๆ ให้ผู้เฒ่าได้กิน
เอ
เฮ้อ
อปลาซิวเกี่ยว
ว้าหลอดเบิดบ่
หลอด
โอ้ยมาตัวบ่สิเอาให้เบิ่ง <laughs> หลอดนี้เบิดครับ
ปลาซิวเกี่ยว
ครับ
เออ
เออไอ้ดินมาเมื่อโอ้ย ปลาหมอข้างดำบ่
ปลาซิวขางไล่ครับ
หัววันปลาหมอข้างดำ
เอ้า
อ่า
คลองคือไปพุ่นละบาด
ว้าย โอ้ยต้องมาของลอยเนาะ
โอ้ยไกลเหรอ
<laughs> ลอยองลงองลงไป โอ้ยบ่ได้ผูกเอวไว้คือผูกบ่ได้บ่เสียบบ่หอบบ่
ปลูกอยู่
บ่วันเสียบบ่หอบเอว
มันรุดมันรุด
<laughs>
ปลาหมอคางเว้ยก่อน
ปลาหมอข้าง
ปลาซิวคางไล่
บ้านปลาหมอข้างดำ มุ้ยอิหยังล่ะ
ยังมันบอกโอ้ยปลาแก้วคือหลายแท้เนาะ
ห้องพอได้รุ่นซื่อๆนะครับพี่น้อง พอได้ตัวเจ้าของ แต่ว่าคันถ้าเลาะไปเรื่อยไข่เนาะ
อืม
มือหนามือหนา
สิมาใหม่พี่น้องได้หมกอยู่ดอกมื้อ
มือนี้
จั่งใด
ไปหลายหม่องครับ
ฟ้าวล่ะครับ วันพระนำ ฝืนกฎธรรมชาติ
เอาตัวสีค่อยเป็นน้ำกลนไอดินเลยครับ ว่ายางแห้งบ่ได้ มันยังดอกยานหมื่น พี่น้องก็ถือว่าได้พ่อได้มกอยู่ครับ ขับไปอยู่ สามหมองครับพี่น้อง
ข้าตะไปเลาะนะครับ
<laughs> ครับ รออยู่หอบทีบครับ ผลสุดท้ายก็มาหายกสะดุ้งเบิ่งเฮ้อยกสะดุ้งยังพอได้กินครับ
ได้หมกพอดี
ครับถือว่าได้อยู่ครับครับบาโตก็ไปดินกับสีเมื่อแล้วครับพี่น้อง ครับบาโตหอบไปดินกับสีเดครับแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยครับรอจนมิ่นครับไปจกปลาหากกล้วยก็บ่ได้มาหาบักควายก็บ่ได้
ครับผม น้ำเพิ่นยังไหลอยู่ครับปลากล้วยอภรณ์โทษส้นทรายครับช่วงนี้
<laughs> ครับ แต่ว่ายกสะดุ้งขึ้นได้มาแต่เช้าเนาะหินเนาะ
แม่นก็คือสิได้หลายกว่านี้
ครับนาทีพ่อได้กินพ่อได้หลายกว่านี้ครับพี่น้อง
แต่มื้อนี้ก็ถือว่าได้หมกอยู่ครับพี่น้องหมกเด้อครับหมก
ครับมกเข้มๆมกเข้มๆเอา
ถ้าถ้ามันถ้ามันหมกอีหลีก็ใส่ปีกล้วยจักสองปี
<laughs> วาย
สิอิ่มมื้อใดมื้อบ่เนาะเอาเรื่องจริงว่ากับพี่น้องโลดเนาะ
ครับ มาตัวขอบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับเอ่ยอายซะยิ่งสุขูสุขคนครับ
ครับ
ที่ให้กำลังแรงใจบาตัวให้กำลังแรงใจไอดินครับก็ฝากไว้ในกันแล้วกันครับบาตัวอีสานมันเท่าครับไอดินห้อยดินที่อีสานครับบาวบอยแดนที่อีสานครับ
ครับผม
สาวเมฆอีสานผ้ารอครับพี่น้องครับแต่ละมือละเว้นกะครับแต่แต่ที่เสี่ยวหาอีหยังมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวจึงตามเบิ่งครับว่าแต่ละมือ <laughs> สิมีอีหยังไม่เบิ่งครับบ่าวตัวขอให้พ่อพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งตลอดเรื่อยสุขุสุขคนคร
สวัสดีคัรับ
บ